สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แนนจะมาทำงานช่างอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือการติดมู่ลี่นะคะ เป็นการสร้างบรรยากาศในห้องทำงานแบบที่แนนชอบ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นก็คือเราจะต้อง mark จุดก่อนนะคะ ว่าเราจะทำการเจาะตรงไหนบ้าง ตั้งแต่หัวท้ายแล้วก็ตรงกลางที่เป็นขาแขวนรับน้ำหนักนะคะ พอเรา mark จุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเจาะได้เลยค่ะ ก่อนเจาะก็แปะถุงพลาสติกนะคะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นปูนมันฟุ้งกระจายไปทั่วบ้านเนาะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็ทำการเจาะเลยค่ะ เจาะเข้าไปตามความยาวของน็อตที่เราใช้นะคะ เจาะให้ได้ขนาด พอเราเจาะได้ขนาดแล้ว เราก็นำพุกเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปในรูให้เรียบร้อย ถ้าหากว่าพุกเกินรูออกมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถใช้คัตเตอร์ตัดออกได้เลย พอใช้คัตเตอร์ตัดออกแล้วนะคะ เราก็จะนำขาแขวนทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดหัวจุดท้ายแล้วก็จุดตรงกลางที่เป็นตัวรับน้ำหนักนะคะ เอามาติดที่ผนังห้องตามรูที่เราเจาะไว้ ในคลิปแนนเนี่ยค่ะ แนนจะไม่ได้เจาะรูเยอะนะคะ แนนจะเจาะแค่หัวท้ายจุดละ2รู แล้วก็ขาแขวนตรงกลางเนี่ยค่ะ จุดละ1รูเท่านั้นสำหรับมู่ลี่ของแนนที่ติดในวันนี้นะคะ จะมีความกว้างที่1.50 เมตรแล้วก็ความสูงที่1.30 เมตรนะคะ น้ำหนักไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเจาะรูลึกมากก็ได้ใช้น็อตตัวสั้นๆก็พอนะคะ หลังจากที่เราไขขาแขวนทั้งหมดครบทั้ง 4 จุดแล้วนะคะ เราก็มาเช็คดูนะคะว่ามันเอียงไหม ถ้าไม่เอียง หรือว่าเรียบร้อยเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการเอาตัวมู่ลี่มาใส่ตามขาแขวนของเราได้เลย การติดตั้งตัวมู่ลี่ก็ไม่ได้มีอะไรยากนะคะ เราก็นำตัวมู่ลี่นะคะ เข้ามาใส่ตรงล็อกตามขาแขวนของเราที่เราไขติดผนังไว้ได้เลยนะคะ ดันให้เข้าล็อกเข้าที่ แล้วก็นำฝาปิดมาปิดหัวท้ายนะคะ หลังจากที่ปิดหัวท้ายแล้วเราก็ทำการใส่ไม้หมุน แล้วก็ลองดึงเชือกดูนะคะ เทสดูว่าซ้ายขวาขึ้นลงหรือว่าเปิดปิดรับแสงใช้ได้งานได้ตามปกติไหม อันนี้แนนก็ลอง test ดูอยู่พักหนึ่งเป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราติดตั้งมู่ลี่เสร็จแล้วนะคะ test ระบบเรียบร้อยเปิดรับแสงหมุนหมุนดึงดึงขึ้นขึ้นลงลงก็ได้หน้าต่างบานแบบนี้เลย สวยตรงใจสุดๆค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ แนนซื้อมู่ลี่อันนี้มาจากใน Shopee นะ ราคาก็ไม่แพงมาก ใครชอบก็ลองสั่งมาติดดูนะคะ